จะมีเวลาแต่ว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่ามีเวลาว่างอยากทำอะไรเพื่อคนอื่นเพื่อสังคมเนี่ยค่ะเราก็จะมีกิจกรรมในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ
ครับ
อย่างเช่นวันหยุดหรือวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะมีกิจกรรมส่งเสริมงานจิตอาสานี้ค่ะ
อืม ครับผม
อ๋อคุณพูดง่ายๆก็คืออยากมาวันธรรมดาก็ได้ทุก
ได้ค่ะ
หรือว่าจะมาเสาร์อาทิตย์ก็ได้
ได้ค่ะ
เรามีหมดทุกอย่าง
มีหมดทุกอย่างค่ะ
คือเรียกว่าใครอยากทำดี
ค่ะ หรืออยากทำเป็นปีก็ได้
ก็ติดต่อมา ทำเป็นปีก็ได้เรียกว่า
โอ้โห
ได้ค่ะ
งานการอย่างอื่นไม่ต้องทำ
ได้
มาทำที่นี่ที่
ปะลา
ได้
นี่จะให้ข้าวให้น้ำ
ออกแล้ว <laughs> ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่ค่ะโอเค
ไม่เอานะไม่เอาเขาไม่แต่คนเดียวนะ
<laughs> ค่ะ
ก็คือมาเป็นปีก็ได้
ใช่
ครับ
คือเรียกว่าถ้าเกิดแค่มีใจว่างั้นเถอะ
ค่ะ แค่มีใจค่ะ
แค่มีใจอยากจะทำอะไรเพื่อสังคม
ใช่ค่ะ
ก็มาที่นี่จะมีเวลามากเวลาน้อยจะทุกวันจะบางวันเราก็มีรองรับได้หมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราก็มีกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมอยู่ทุกวัน
โอ้ยดีนะ
ครับผม
เออเจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับผมอ่ะทีนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยนะครับหลังจากเรารู้แล้วว่ามูลนิธิทำอะไรใช่ไหมครับวันนี้เนี่ย คุณ เอกไม่ใช่คุณเอง
เอง
<laughs> เอาละเอาละ
คุณเองอยากจะมาแนะนำโครงการอะไรหรือเปล่า
ค่ะ วันนี้นะคะเองจะมาชวนข้าราชการโดดงานค่ะ
ฮะ
<laughs> อ้ยา
เฮ้ยคุณเองรายการเรามันเป็นรายการแบบทำดีทำดีอ่ะ
อะไร ทำดี
ถ้าโดดงานจะดีเหรอ
ดีค่ะ ก็คือโดดงานไปกับมูลนิธินะคะ เพื่อไปสร้างความดีค่ะ
ครับ
คุณแม็ก
คุณแม็กคนนี้
คุณแม็ก <laughs> คุณแม็กกับคุณเบสโอเคค่ะ
คนนี้คุณเบส
คุณแม็กคุณเบสทราบหรือไม่คะว่าปีนี้นะคะ 2554 นี้เป็นปีโอเคค่ะ
อันนี้ทราบครับ 2554ครับ
เป็นปีครบวาระ 10 ปีอาสาสมัครสากลของสหประชาชาตินะคะ
ว้าว
ว้าวเอ้ยดูไกลอย่างเลย
ใช่ค่ะ
เราไม่รู้เลยนะเนี่ย
สหประชาชาติดูยิ่งใหญ่
แล้วก็ยังเป็นปีครบรอบ 10 ปีของปฏิญญาอาสาสมัครไทยด้วย
เขามีปฏิญญากันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
มีด้วยค่ะ
ทำไม
เอาละ
ผมไม่อยู่ไหนมาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ใช่ค่ะครบ
ครับครบ10 ปีครับ
10 ปีดังนั้นจึงมีนโยบายจากกระทรวงพัฒนาสังคมที่ส่งเสริมให้ข้าราชการหน่วยงานของรัฐหรือพนักงานหน่วยงานของรัฐรวมทั้งบุคคลทั่วไปที่อยากให้มาเข้ามาทำงานอาสาสมัครเพื่อสังคมค่ะ
อืม
ก็ค
อ๋อื
อ
ฉลอง10ปี
ใช่ค่ะโดยมีข้อแม้ว่าเป็นข้าราชการแล้วก็พนักงานหน่วยงานของรัฐเนี่ยสามารถลามาทำงานกับมูลนิธิได้ทำงานอาสาสมัครเพื่อสังคมได้ปีละ5วันโดยไม่นับเป็นวันลา
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
ไอ้ยา
ตอนเนี้ยเฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
โอ้โห
อ๋อคือถ้าเกิดอย่างเช่นคุณพ่อน้องเบสเนี่ยเป็นข้าราชการหรือเปล่า
เป็นเรื่องใหม่
ใช่
ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มั่นใจในข้อมูลโอเค
<laughs>
ก็คือสามารถลาได้
ใช่ค่ะ 5วัน
5 วันแต่ลาเที่ยวไม่ได้แต่ถ้าเกิดมาลามาทำงานกับมูลนิธิอะไรอย่างนี้
ได
ใช่ค่ะใช่
โอ้เค
อ๋อ
ค่ะได้โดยที่ไม่นับเป็นวันลา
อ๋อก็คือได้เงินเดือน
ใช่ค่ะ
อืม
ปกติ
ใช่ค่ะแล้วก็คือสูงสุดได้ปีละ5วัน
เฮ้ยดีนะ
ปีละ5 วัน
โอ้โห
อ่ะเบสโทรบอกพ่อเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs>
ฮัลโหลอีพ่อ อ่ะครับคุณผู้ชม โอ๊ยตกอีสานไปเลย <laughs> อ่ะพี่เอกสมมติเนี่ยเบสทำรายการเก่งกระเด้งอยู่เนี่ย
อ่า
ค่ะ
แล้วปรากฏคือสมมติว่าเป็นราชการ
yes
แล้วถ้าเบสเนี่ยขอลา5 วันเนี่ย พี่เอกมีโครงการอะไรแนะนำครับ
อืม ค่ะ
อ๋อหมายถึงช่วงนี้ใช่ไหม
ช่วงนี้เลย
ช่วงนี้โอเคค่ะ
ครับมีอะไรไหมมีอะไรบ้างครับ
วันนี้มีโครงการดีๆมาเสนอหนึ่งโครงการเพื่อ support แบบข้าราชการโดยตรงคือ
อ่ะ
ในวันศุกร์ที่30กันยายนนี้นะคะ
เนี่ยผมขอนับก่อนก็คือศุกร์หน้าปะครับ
30 กันยา
ใช่ค่ะศุกร์หน้าใช่ค่ะ
เฮ้ยศุกร์หน้าแล้วนี่
อ๋อครับ
ศุกร์หน้าครับมีอะไร
ศุกร์หน้า
ผม
ครับ
เราจะมีโครงการปลูกป่าชายเลนค่ะที่ตำบลคลองโคนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเอง
อ๋อ
คลองโคลน
สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามครับ
ที่อยู่ใกล้ๆกับสมุทรสาคร
ก็ไม่รู้
แล้วมันก็อยู่ใกล้ๆ <laughs> มันสมุทรเหมือนกัน
<laughs> ตลาดน้ำปะพี่เอง
ใช่ค่ะ
ใช่มีตลาด
ครับผม
ตลาดน้ำ
น้ำ
อืม
อัมพวาใช่ค่ะ
ที่ดังๆของ
ครับ
แถวแถวนั้น
สมุทรสงครามอ๋อ
ก็วันที่ 30กันยายนนี้
ใช่ค่ะ
อืม
ครับแล้ว
โดยที่อาสาสมัครสนใจเนี่ยคือสามารถติดต่อมาที่มูลนิธิได้แล้วก็ลงชื่อแล้วก็หลังจากเสร็จงานแล้วมูลนิธิก็มีใบรับรองจากมูลนิธิว่ามาทำปฏิบัติหน้าที่
ครับ
มาทำจริงนะห้ามหักเงินเดือนนะ
จิตอาสาจริงๆใช่ค่ะ
อืม
อะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ได้ที่ไหนครับพี่เอง
ได้ที่มูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคมนะคะหรือว่า
ครับ
ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ 026910437 ถึง 9
วิบ
ขึ้นที่หน้าจอใช่ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะหรือที่
ครับ
<laughs> ข้างล่าง
www.thaivolunteer.org ค่ะ
<laughs> ครับอืม
อ๋อเดี๋ยวครับมาพูดถึงโครงการนี้หน่อยอะไรนะ
ปลูกป่าชายเลน
ปลูกป่าชายเลนข้าราชการโดดงานไปอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
มันมีกิจกรรมอะไรบ้างครับเพราะแต่แน่นอนแหละมีปลูกป่าชายเลนบ้างแหละ
อ่า
มีกิจกรรมคร่าวๆมีอะไรบ้างเอ่ย
เขา ก็คือที่แน่ๆก็คือไปปลูกป่าตอนเช้าใช่ค่ะเป็นทั้งวันไม่ค้างคืนไปกลับค่ะแล้วก็
มันเป็นวันเดียวใช่ไหมครับไม่ค้างคืน อ่า ไปกลับ
ครับ
คือในพื้นที่นั้นนะคะจะมีชุมชนที่เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมอยู่
อืม
ยังไม่มีการทำลาย
อ
อืม
ืม
จากอะไรหลายๆอย่างที่กำลัง
ครับผม
ที่พี่เบสทำลายบ่อย
<laughs> ใช่
ใช่ครับไม่ใช่พี่แบงค์
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะก็คือชาวบ้านยังรักษาภูมิปัญญาหรือรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมอยู่ดังนั้นเราอาจจะมีการนั่งเรือชมวิถีชีวิตชาวบ้านซึ่งแถวคลองโคนนั้นเขาจะมีเกี่ยวกับมะพร้าวน้ำตาลปี๊บอะค่ะทำจาก
อ๋อ อืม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 
ๆอื
มะพร้าวใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครั้ง
มชอบมากเลย
เคยได้ยินใช่ไหมคะ
ที่แล้วเบสไปเบสมันก็มีน้ำตาลมาให้ชิม
ใช่ค่ะ
น้ำตาลเราชิมไหม
ใช่ น้ำตาลสดชิม
แล้วเธอเค็มไหม
<laughs>
เค็มเพราะว่าชีวิตก็มีความหวานเต็มตัวอยู่แล้วก็ไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติม
<laughs> ตลอดเวตลอดเวนะผมเคยไปปลูกป่าชายเลนนะ
<laughs> อ่า
สนุกมาก
ค่ะ
อ่า
คือป่าชายเลนเนี่ยมันจะ advance หรือว่าพิเศษกว่าป่าปกติ
ครับ อืม
ป่าปกติเนี่ยก็แค่เอาช้อนไปขุดขุดขุดรูใช่ป่ะแล้วก็วางจ่อมเข้าไป
อ่า ครับ
เสร็จกบ
ครับ
จำจำเทน้ำหน่อยหนึ่งเสร็จ
เออ
ใช่ป่ะแต่ว่าป่าชายเลนเนี่ยมันจะพิเศษนิดนึง
เออ ครับครับครับต่อแล้วต่อ
อะไรทำหน้าอะไร ป่าชายเลนนะครับมีแอบยินทากับหน้ากล้องแล้วนะ
<laughs> เราต่อ
ป่าชายเลนเนี่ยเขาจะพิเศษว่าคือจะไปปลูกเนี่ยไม่ใช่ง่ายดูอย่างในภาพสิ ใช่ไหมคือ
อ่าครับ
มันไม่ใช่ว่าจะเดินสวยๆเก๋ๆใส่ส้นสูงไปเดินไม่สามารถนะครับคุณผู้ชมป่าธรรมดายัง
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
พอได้ใช่ป่ะครับนี่ต้องลุยโคลนไปเคยใช่ไหมเคยใช่ไหม
เออ เคยเบสเคยไปครั้งหนึ่ง
แล้วกลับมาทำไม
คือเบสไปแล้วใช่ป่ะเนี่ยลุยโคลนโคลนติดเต็มตัวล้างไม่ออกจนถึงตอนเนี้ย
อ๋อ อ๋อคือปกติคุณเบสเป็นคนขาวมาก
คือเบขาวมากอย่างกับหยวกกล้วย
แต่ตั้งแต่ไปคลองโคลนครั้งนั้น
ลองคน
ไม่ใช่ ล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่ครับไม่เคยไป
<laughs>
แต่อยากไปนะแต่ว่าเราไม่ใช่ข้าราชการเราจะลาเก่งกระเด้งไปเราก็ไม่ได้ตังค์เอองั้นเราก็ไม่ไป
อ๋อ อืม ถูกต้อง ใช่วันละ30 บาทที่ให้ไปจะเอาคืนหมดนะฮะ
จริงๆไม่ใช่แต่ข้าราชการบุคคลทั่วไปก็ไปได้นะคะ
อ๋อเหร
ไปได้เหมือนกัน
อ๋อแต่คือก็จะไม่ได้สิทธิ์ลาใช่ไหมครับ
อ ก็เขาไม่ได้เป็นราชการแล้วจะลาทำแนวอะไรล่ะ
ไม่ได้ศิลาค่ะ
<laughs>
มีค่าใช้จ่ายไหมครับมีค่าใช้จ่ายไหมครับพูดถึงค่าใช้จ่ายนิดนึง
คือถ้าเป็นข้าราชการตอนนี้นะคะคือไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมโครงการใดๆทั้งสิ้นใช่
ฟรี
ว้าว
ค่ะ เนื่องจ
ค่ารถ
แล้ว
ากเราสนับสนุนข้าราชการค่ารถค่าเรือค่าต้นไม้
อืม อืม
อ๋อแล้วไม่มี
ไม่มี
แล้วค่ากินก็คือ
เลย
ค่ากินจ่ายเองค่ะ
จ่ายเอง
<laughs>
<laughs> ครับผมอืม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ตอนนิดนึงนะค่ากินเนี่ยเขาแถวนั้นก็ไม่ได้แพงอะไรใ
เออ ใช่
ใช่ค่ะ
ช่ไหมครับ
แล้ว
อาจจะมีการไปซื้อสนับสนุนน้ำตาลจากชาวบ้าน
อ๋อครับผม
น่าจะเป็นแฟนข้าราชการได้ไหมครับ
เป็นแฟนข้าราชการไปได้ค่ะโดยที่ใช้สิทธิ์เป็นมากับข้าราชการซึ่งมีค่าสมทบโครงการ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เพียง350 บาท
350 บาทโอ้โห
350 บาท
รวมค่ารถไปกลับใช่ค่ะค่ารถไปกลับค่า
ค่ารถก็คุ้มแล้ว
อืม
นะครับ
เรือไปกลับค่าต้นไม้
อ
โอ้คุ้มคุ้
ใช่ค่ะ
ืม
มจริงๆเพราะว่า มันเยอะอ่ะมันเยอะแบบถ้าไปเองมันจ่ายเยอะเพราะ
เพราะว่าอะไร อ๋อ
ใช
ว่าไปเองแล้วมันเสียเยอะมาก
่ ใช่
อื
เป็นพันเลยนะเออ
ค่ะ
มครับ
ใช่
อ่ะถ้าเกิดไม่ใช่แฟนข้าราชการอีกเป็นอย่างเบสอย่างผมเงี้ย
ก็คือบุคคลทั่วไปค่ะก็
อยากไป บุคคลทั่วไป
ครับ
คือมีเลทขึ้นมานิดนึงคือ550 บาท
50 บาท
เห็นไหมขึ้นราคาแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นไปหารีบไปหาแฟนเป็นข้าราชการเลย
สองมาตรฐานเอาไม่ใช่
อ๋อ
เออลดได้ตั้ง200
ให้ มีเวลา7 วัน7 วันหาให้ได้
7 วัน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าสนใจนะครับถ้าสนใจก็ได้ข่าวว่าอะไรนะปิดอะไร
อืม ติด อ่าต่อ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 
<laughs> โอเคก็คือใครก็ได้
ใครก็ได้ใช่ค่ะ
อ่ะจำกัดผมชอบสับสนคำว่าจำกัดกับกำจัด จำกัดอายุไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่จำกัดเลย
เด็กๆเด็กๆแล้วเด็กๆจะยืนถึงคอไหมเนี่ยลงไปในดินเนี่ยเด็กๆก็ได้
เด็กๆก็ได้ <laughs> เด็กๆก็ได้จริงๆมีไม้กระดานนะคะถ้าเป็นเด็ก
ครับ
อ๋อไม้กระดาน
อ๋อ
ๆสำหรับคนอ้วน
นะคะ
ครับผม
อ๋อ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเค
ก็ยังไงนะครับก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่และเบอร์โทรเอ้ย Facebook และเอ้ยไม่ใช่เว็บและเบอร์โทร
ด้านล่างนี้ ถูกแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> ได้โดยตรงเลยนะครับ
<laughs> ถูกแล้ว ที่เป็นข้างล่างนี้ครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณพี่เอของเรา
ครับ
ค่
ขอบคุณ
ที่มา
ะ
มากเลย
แนะนำมูลนิธิดีๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่เอครับ
ขอบคุณรายการด้วยที่ให้
ขอบคุณมากมากเลย
ครับผม
โอกาสมาประชาสัมพันธ์
ถ้าเกิดพี่เองใช่ครับพี่เองมีโครงการอะไรเด็ดเด็ดเจ๋งๆมาอีกนะ
แน่นอนค่ะ
อ่
เยี่ยม
แน่น
า
เลยนะครับ
อนค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ขอบคุณแขกรับเชิญเรามากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
คร
ค่ะสวัสดีค่ะสวั
ขอบคุณหลายรอบแล้ว
ับครับครั
สดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
บ
ค่ะ
ช่วงหน้านะครับกลับมาพบกับพวกเราในช่วง
ป๊อกเด้
อย่าลืมโทรมานะ
ง ไป